สวัสดีครับ <laughs>
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับเราเหมือนเดิมอีกแล้ว ใน Minecraft 1.18 เย
ชา ไม่รู้ EP ที่เท่าไห้ร่แล้วนะทุกคน
<laughs> ก็วันนี้นะ เราก็ได้มาตัดอ้อย นี่
ใช่
ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรคะคุณเซฟ
เราก็จะไปทำฟาร์มอ้อยไงครับ
ฟาร์มคืออะไร
ฟาร์ม
<laughs> วันนี้เราจะไปทำฟาร์มอ้อยนะคะ แต่เราไม่ได้ทำที่นี่นะ เราจะไปทำอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้าน NPC นะคะ ที่เราได้ไป
ใช่
เราก็จะทำอ้อยที่นั่นเลย จะได้สะดวกแล้วก็ แบบเวลา
ตัดแล้วก็เอาไปขายเลย
ใช่เวลาแลกของอะไรเราก็จะแบบสะดวกรวดเร็ว อันนี้ก็เป็นอ้อยที่คุณเซฟเขาได้แบบมาปลูกไว้นะ ตอนนี้ก็โตละ
ใช่
เราก็จะมาเก็บน้องๆเอาไป
พี่ชอบปลูกเพราะว่ามันจะทำให้พี่ ตี monster ได้แรงขึ้น
<laughs> นี่ตรงนี้คือเยอะมากเลยนะทุกคน
พูดชอบเลย
อันนี้ปลูก อ้อมแม่น้ำก็คือเยอะจริงๆดูดิ เธอเยอะมากอะ่ะ
ใช่เขาปลูกไว้ตั้งนานแล้วนี่มันเพิ่งจะขึ้นนะ
เราก็จะถลุง <laughs> เราก็จะถลุงเอาตรงนี้ออกไปให้หมดเลย
เขาเก็บ
นี่
ไปหลายรอบแล้วนะ
เก็บแล้วก็ปลูก เก็บแล้วก็ปลูกนะทุกคน จากหนึ่งต้นก็กลายเป็นร้อยอะดูดิ
ใช่ เธอฝากเก็บด้วยเดี๋ยวเขาเก็บตามแม่น้ำโอ้โหคือแบบเยอะมาก
โอเค
เมื่อเราจะแลกได้เลยนะเนี่ย เราเก็บมาแล้วเราทำมาตั้งแต่ EP แรกๆเลย
ใช่ ช่วงแรกๆก็พยายามหาแล้วก็เอามาปลูกไว้อะทุกคน
ใช่แล้ว
เธอพร้อมยังเนี่ย
ไป เขาพร้อมแล้วไปเราไปกันเถอะ
โอเคเราก็
นี่ก็เป็นสวน ย่อมๆของเรานะว่าเราจะทำแบบรังผึ้งแถวนี้แหละน่าจะสวยงามนะมี
ใช่อันนี้เป็นสวน
น้องลินหลิงหรือแพนด้าด้วยนะทุกคน
มีแพนด้านะ ก็
น่ารักมากดูดิแต่น้องทำนางงุ้ยใส่เราอะดูดิ
ได้เอา <laughs> อาหารมาให้น้องอยู่ เอ้ยน้องอยู่อะไร น้องกินแล้วน้องก็มีลูกมีหลานโตขึ้นเรื่อย
ไม่ใช่ตรงนี้ ใช่เนี่ยพี่เป็นคนปลูกไอ้เนี่ยไว้กอไผ่
ๆ ใช่ก็ให้น้องอยู่ในนั้นนะทุกคน
ก็เลย
ไปอันนี้เราก็ จะต้อง
เตรียมของไปแล้วนะ
เธอเอาเตียงไปด้วย
เธอไอ้นี่กระป๋องน้ำเธอเอามาเขามีในตัวเขาแค่อันเดียวเองอะ
มีเหล็กอยู่ในตัวเขา15อัน
งั้นเราทำเลยไหมทำกระป๋องน้ำใส่ประมาณสัก3 อัน
เอาไป
เอ้ยในตัวเขาก็มีโอ้โหเยอะจัง โอ้
เดี๋ยวเราจะ
ไม่เป็นไร
นี่นะทุกคน ก็เธอพวกเธอเอาไปหมดยัง
เธอ เอาไปหมดแล้วเขาเรียบร้อยแล้ว
อ้อยอ่ะ อันนี้ผักนะ พวกพืชผักผลไม้เราจะไปฝาก NPC นะทุกคน NPC จะได้ออกลูกออกหลานเยอะๆนะ <laughs>
เธอเอาไปยังอ่ะไอผักอ่ะ
อะไร เอาไปแล้วนี่ไงอยู่ในตัวเขาเขาเตรียมพร้อมแล้ว
โอเคเดี๋ยวเขากำลังทำถังน้ำอยู่ แต่มันเขาทำทั้งหมด4ใบเอ้ยนี่แหละแค่นี้พอละ
มีอ้อย
เปลือง 3กระป๋องพอ
มีอ้อยเหลืออยู่ในกล่องไหม น่าจะไม่มีละ เราไปกันเลยดีกว่า เธอมาเร็ว ตักน้ำเหรอ
โอเคไป ใช่ พอดี เต็ม เขาไม่มีช่องว่างแล้วนะ
เธอคราฟมากี่อ่ะ คราฟมากี่กระป๋องอ่ะ
สามกระป๋องกำลังดี
โอเค ไป เราไปกันเลย เดินทางด้วยประตูเนเธอร์
ไปเตรียมพร้อมด้วย เดินทางแบบสะดวกสบายนะทุกคน
ใช่
ก็ไม่สะดวกนะ เพราะว่าเข้ามาก็เจอไอ้หมู มันจะปิดเรา
ไหน ไหนมัน
อุ้ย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 
เอ้าไก่มาได้ไง เธอแล้วทำไมไฟมันชอบติดเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะทั้งที่เราปิดแล้วนะ
เธอเขาดูละเขาลืมเอาทอดมา
เอ้ยเขาเอามา
ขอหน่อยดิ
เดี๋ยวค่อยไปแบ่งกันตรงนู้นดีกว่า ไปก่อน
เดินทาง
ใช่อุ้ยหัวติด
<laughs>
พี่ สงสัยเราต้องทำทางเดินดีๆแล้วเราจะได้ไม่ต้องเจอหมู
ใช่แล้วหมูชอบเกิดนะทุกคนในเนี้ย
ใช่
แบบเดินเดินแล้วก็จะเอ๋หมูเราก็ตกใจกรี๊ด
เวลพี่เหลือ3เลย
<laughs>
เธอเวลเท่าไหร่อ่ะ
9
โอ้โห ทำไมเราต้องมาตายตอนสุดท้ายด้วยเนี่ย
เราต้องไปโผล่ในหมู่บ้านเรา ชื่อว่า
Let's go โอเคมืดละเธอ
มาแล้วเอ้า
เตียงด่วนเลย
ไหนอะทางออก
เนี่ยแหละเอาลงทางนี้เลยก็ได้
ลง ทำไมมืดเร็วจังอะ
เธอวางเตียง เธอเตียง
ใจเย็นสิ โป๊ะ โป๊ะ เอาไป นอน
นอนเลย NPC รีบนอนนะ โอเค
เช้าที่แสนสดใส ก็
อุ้ยเธอ
อะไร อะไร
มาใคร เธอรีบมาช่วยกันก่อน
อุ้ยทำไมอะมันเยอะจัง นี่เน่ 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 ทำไมมันเยอะจังอะ
อุ้ยเธอ
เยอะมากเลย ซอมบี้ทะเลทราย เฮ้ย มี creeper ด้วย เคปอะไรล่ะ
ซอมบี้ทะเลทรายเราต้องอันตรายนะเพราะว่ามันไม่มีผลต่อแดด
นั่นดิ เขาต้องฆ่ามันให้หมดเลยตรงนี้
เธอเดี๋ยว ดูในบ้านก่อนดูในบ้านก่อนหมู่บ้านอ่ะ
มีไหม
โอ้ หมู่ไอเนี่ยมันทำให้เราแบบหิวอาหารด้วยนะ เธอเอาอาหารไปให้พวก NPC เลย
สวัสดีฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเขาขอเดินดูก่อน
เธอตัวจะได้ว่าง เดี๋ยวเขาเดินดูเองไม่ต้องห่วง
สวัสดี สวัสดีฮะ แล้วก็เอาอาหารนี่ NPC
โอ้คนข้างนอกเยอะมากอะ
ไหนเขาจะเอาไปให้ตรงที่คนเยอะๆ
นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เธอคนเยอะ ไม่ เอ้ยเราต้องมีเตียงให้น้องด้วยดิ
นี่ไงเธอเนี่ย เออว่ะเราไม่ได้เอาเตียงมา นี่เราลืมแล้วเนี่ยแต่เขามีไม้เขามีไม้เขามีไม้เธอ NPC กำลังเดินกลับเข้าบ้านเอ้า NPC เดินชนกระบองเพชร
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกเธอเอาทำกล่องไว้แถวนี้แล้วก็เอาอาหารไว้
เขาทุบก่อน
เดี๋ยวเราคอยเอามาให้น้องวันหลัง พร้อม
นี่เขามีกล่องเขาเอากล่องมาแล้ว
พร้อมพร้อมเตียงด้วยวันนี้เรามาอันนี้เฉยๆก่อนก็ได้ไหน
กล่องสำหรับเก็บ เธอนี่
วางกล่องเลย
กล่องเก็บของละ
ไว้สักที่ตรงไหนก็ได้
กล่องเก็บของเรานี่
โอเคอันนี้ก็เอาไว้เก็บของเราด้วยนะทุกคนแล้วก็ เป็นแบบ ของ NPC ด้วย
ปึ๊บ แล้วก็ เอาไม้เอาเหล็กเอาเหล็กไว้เผื่อไว้ในนี้ เอาไม้ใส่ไว้
ชึบชึบ
นี่ทุกคน เราต้องเอามาใส่ไว้ก่อนเพื่อที่จะแบบให้แบบ ไอ้นี่มันโล่งๆในตัวเธอเรามาเริ่มทำฟาร์มเลยไหมหรือยังไง
ใช่ เริ่มทำฟาร์มเธอไปตรงที่เป็น โล่งกว้างๆหน่อยเขียวๆอ่ะ
เขียวๆเนาะ ถ้าเริ่มทำฟาร์มเราต้อง
ไป
เอาอ้อยไปเลย เราจะเก็บอ้อยทำไมล่ะ
เอามาดิ เดี๋ยวเราเดินไปดูทางก่อนนะทุกคนที่ พื้นที่ที่เราจะทำ ฝั่งนู้นก็ได้ ทุกคนคะตอนนี้เราก็ได้พื้นที่นะก็คือตรงนี้นะ นี่มองไปก็จะเห็นหมู่บ้านอาจจะไกลหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเราสามารถเดินไปเดินมาได้พอดี เพราะว่า
มันก็ไม่ได้ไกลมากอะไรขนาด
อยากให้มันมี
เพื่อที่จะแบบหาที่โล่งๆอ่ะ
น้ำแล้วก็เป็นที่โล่งๆเพราะว่ามันเป็นทะเลทรายอ่ะรู้สึกแบบว่าไม่สบายใจ
คุณเปิ้ลเขาแบบเขาถือ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยว
แต่พี่นี้
พวกไอ้
ยังไงก็ได้
ซอมบี้ทะเลทรายอ่ะ
โหน่ากลัวมากจริงทุกคน เพราะซอมบี้ทะเลทรายแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่มีผลต่อแดดอ่ะ ถ้ามันแบบ
ใช่
คือถ้าเราแบบ เพื่อที่แบบไม่ให้แบบไปรบกวน NPC อ่ะ เพราะ NPC จะโดนลูกหลงเวลาเราเก็บอ่ะ
แล้วก็จะ ตรงนี้เราก็จะปิดไปนะทุกคน คลิปนี้น่าจะยาวนาน
จะ ใช่ครับก็ช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับ
<laughs> กดติดตามให้ด้วยนะคะ
กดแชร์ให้เพื่อนดูก็ดี
ตรงนี้เราอาจจะได้ทำเป็นแบบว่ามีทะเลทรายด้วย แล้วก็ครึ่งทะเลทราย นั่นแหละทุกคน ก็ทำไปเลยนั่นแหละ <laughs> บอกไม่ถูกอ่ะ มันแบบ น่าจะนานอ่ะ แล้วก็น่าจะเยอะด้วย เพราะ
นานจริงนะทุกคนเพราะว่าต้องใช้เวลา
อันนี้เราจะเน้นใช้ประโยชน์นะทุกคน
ใช่แล้วมันมีประโยชน์มากจริงๆนะ เอาไว้แบบดีอ่ะทุกคน
ชึบชึบ
แต่เราต้องมา AFK นะตรงเนี้ย
ใช่ ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา
เพราะว่าเธอลองดูดิ มันไม่ขึ้นนะบางทีถ้าเราอยู่ไกลอ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้เขาลองสังเกตหลายรอบแล้ว ไม่ขึ้นสักที
เขาจะทำใหญ่ๆเลยนะตรงนี้ ตรงนี้เราจะขุดใหญ่ๆไปเลยนะทุกคน นี่ ตั้งแต่ฝั่งนี้ไปนู่นเลย หวัดดีน้องวัว
พวกเราต้องใช้เยอะมากจริงๆนะเนี่ย
เยอะดิ ไม่เห็นแล้วเขาเผื่ออันนี้มาด้วย
เธอได้เอากล่องคราฟมาไหม
ไม่ได้เอามา ตัดต้นไม้แถวนี้ก็ได้
แต่เขาตัดมาแล้วดิ
โอเค ตัดแล้วก็ดีดิ ชึบชึบ เราต้องขุดรัวๆ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากเกินไปนะ ต้องรีบเตรียมพร้อม
อุ้ยทำไมเวลาขุดมันต้องเด้งขึ้นไปด้วยเนี่ย
อ๋อนี่คือเธอทำไว้เลยแล้วใช่ไหม
ก็ทำเลยเนี่ย
โอ้ยเตียงนอนเราก็ไม่ได้เอามาเดี๋ยวเขาไปเอามา แต่เขาว่าเขาจะเดินกลับบ้านดีกว่า ให้เดินไป เอาของมาก่อน
ชึบชึบ
น่าจะเอากล่องของมาวางไว้ที่นะ
แล้วแต่ครับ
แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ฮะ ไอหมูอุจูด
ไหน ไหนหมู อ๋อ เยอะไหม
อยู่ฝั่งนี้เต็มเลย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
หัวร้อนอ่ะทุกคนเวลาแบบดูดีทำไมมันต้องงี้ด้วยอ่ะ
แต่ก็มีอ่ะ
ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่ชอบเลย
อะไรนะ
เวลาขูดอ่ะ มันแบบ อ๋อ มันต้องอย่างนี้เหรอ
ขุดฝั่งนี้ดิ
ดูดี เบื่อ มันชอบเป็นอย่างเงี้ย ชึบ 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 ให้มันต้องขึ้นไปด้วย เดี๋ยวในการขุดเราขออนุญาตขุดก่อนนะทุกคน น่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานมาก แล้วเจอกัน
ไม่ใช่ค่อนข้างนานเลยนะ
เดี๋ยวเจอกันตอนขุดเสร็จแล้วนะคะทุกคน
นานมาก
ทุกคนคะ ตอนนี้คือแบบ ขุดเสร็จแล้วนะคะ ยาวมาก เยอะมากเลย
เธอเอาไป
ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาช่วยคุณเซฟ
นี่ก็มาช่วยกันวางน้ำนะทุกคน
ในการ วางน้ำนะ เพราะว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างยาวนาน อันนี้ก็เป็น
ใช่เพราะว่าน้ำมัน
บางส่วนที่
คือแบบ คือร่องเดียวก็แบบยาวนานมากเลยทุกคน
ปลูกแล้วนะดูดิ ใช้เวลายาวนานมากจริงๆ ขนาดแค่ขุดนะ รู้สึกเมื่อยตาแล้ว
คุณเปิ้ลช่วงนี้ ดวงไม่ค่อยดีเกี่ยวกับสายตานะ
ใช่
ตัดแว่นเธอ
เดี๋ยวเราวางน้ำก่อนนะคะทุกคน
เธอไปฝั่งนู้นเลย เขาพยายามรีบ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็วางน้ำเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้ แล้วก็อ้อยนะคะ ชูการ์เคน
ใช่ ได้ประมาณนี้นะถือว่าเยอะอยู่นะเธอ
เราก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน เอามาจากบ้านปลูกก็ได้ประมาณนี้นะ เหลือตรงนั้นอีกสามสี่เส้นสามอะไรวะเธอ
จะ3-4ร่องหรือเปล่า
<laughs> โหลหมดแล้วทุกคนตอนนี้ คือเราทำนานมากเลยนะทุกคน คือเราโชคดีนะที่เล่นกัน2คนแล้วช่วยกันทำได้ประมาณนี้
ใช่
แบบรู้สึก
ถือว่าได้เยอะเลยนะได้ครึ่งหนึ่งอ่ะ
นับถือคนที่เล่นคนเดียวและทำคนเดียวได้เยอะๆมากเลยอ่ะ คือเก่งมากเลย
โอ้นับถือจริงๆเลยครับคารวะเลย
ขนาดเราเล่น2คนนะ เรายังรู้สึกแบบว่า โอ้
คุณเปิ้ลช่วงนี้เขาไอ้นี่เล่นมาราธอนไม่ได้
นาน ปวดตา
คุณเปิ้ลเขาปวดตาช่วงนี้
ใช่ ใช่ แล้วก็ นี่นะ ทุกคน ได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขยายเรื่อยๆนะทุกคน ก็รอทัก
ใช่ขยายให้เต็มเลย
แล้วก็เอาพวกสแลบมาวางตรงนี้นะ ตามร่อง
ใช่ แล้วก็จะเอาเพื่ออาจจะเอารั้วมาล้อมด้วย
ใช่ เดี๋ยวคุณเซฟเขาจะจัดการนะ เขาบอกว่าเขามีวิธีทำ เดี๋ยวเราจะรอดูเขา
อุ๊ย
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาปักไฟรอบๆสวนนะ ให้แสงสว่างจะได้ไม่มี monster เกิดนะ แล้วก็เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังจะทำสแลบ
คุณเซฟเขากำลังไป craft slab อยู่นะทุกคน แล้วก็จะปักไฟรอบๆฟาร์มเราเลย ก็จะขยายเรื่อยๆ แบบนี้ ได้เท่านี้ถือว่าโอเคนะ ถือว่าใหญ่มากอะ
ใหญ่มาก
เวลาเก็บเกี่ยวล่ะเธอ โคตรนาน เยอะด้วย
ได้เยอะเนี่ยดี เพราะว่าเราต้องการเยอะมากเลย
ใช่ ใช่ เพราะว่าการแลกเราต้องใช้อย่างมหาศาล
ใช่ NPC คือแบบ แพงเกิน
<laughs> ตอนนี้เป็นขั้นตอนการวางสแลบแล้วนะทุกคน คุณเซฟเป็นคนวางเราก็วางไฟตาม <laughs> ชึบ
แต่ท็อตน่าจะไม่พอหรอก
ต้องพอแล้วแหละ
อุ้ย
วางยาก วางยากอยู่ ได้ไหม
ชึบ
เรียบร้อย แล้วก็จะวางแบบนี้เรื่อยๆจนหมดเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะทุกคน
จะสะดวกเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็นี่นะคะ วางสแลบแล้วก็ท็อตได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เหลืออีกครึ่งหนึ่งยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะ เพราะว่าท็อตหมดแล้วก็ไม้หมดแล้วเราต้องไปจัดการเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปทำนะคะ
ใช่
<laughs> สำหรับวันนี้นะคะก็
แล้วดูคุณเปิ้ลวางท็อตดิ วางแบบ โอ้โห
เป็นไร
กลัวซอมบี้เกินจัด
โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวนานมาก
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ